ลืมกันหรือยังแก๊งนางอายในตำนาน ยี่สิบแปด ปีผ่านไป แต่ละคนเป็นแบบนี้แล้ว แฟนละครยุค เก้าสิบ เห็นแล้วต่างต้องร้องโอ้โหกันเป็นแถว เมื่อสามนางเอกในตำนานอย่างเบนซ์พรชิตา จอยศิริลักษณ์และแหม่มวิชุดา เพื่อนซีจากละครเรื่องนางอาย ซึ่งเคยออกอากาศทางช่อง สาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ยี่สิบแปด ปีผ่านไป สาวๆโคจรมาเจอกันอีกครั้ง โดยจอยศิริลักษณ์ได้โพสต์ไว้ใน ไอ จี พร้อมระบุแคปชั่นว่า นางอายค่ะ สิ่งที่อยู่ในใจวันนั้น วันนี้ก็คงอย่างนั้น อยากจะบอกอย่างไรวันนั้น วันนี้ก็คงอย่างนั้น แฮชแท็ก จอห์นนี่แอนโฟเน่ แฮชแท็ก จอยศิริลักษณ์ แอดพรชิตา แอดวิชุดาพินดัม ท่านกงสุลอภิรดีศินินาถ สายสุดา แฮชแท็ก นางอาย สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ใดๆ ทั้งสามสาว ยังสวยไม่เปลี่ยนไปเลย แถมมิตรภาพยังเหนียวแน่นเสมอมา ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ